นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย น้อมใจกราบถวายความเคารพบารมีธรรมแห่งองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยความเคารพยิ่ง กราบขอโอกาสพระมหาเถระพระเถรานุเถระเพื่อนสัทธมิกทุกรูปด้วยความเคารพ ขอความเจริญในธรรมความสงบร่มเย็นแห่งจิตใจ จงบังเกิดมีแด่ผู้ปฏิบัติธรรมทุกคนทุกท่าน เอามือลงนั่งฟังธรรมตามสบาย ด้วยการเจริญสติสมาธินะครับ วันนี้วันอังคารที่ 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 คริสตศักราช 2025 ฮิจเราะห์ศักราช 1446 ทุกชาติทุกศาสนาก็ใช้หลักการเดียวกัน อุดมการณ์เดียวกันอุดมธรรมเดียวกัน พัฒนาทั้งใจพัฒนาทั้งวิทยาศาสตร์ไปพร้อมๆกัน เพื่อเป็นมรรคเป็นอริยมรรคทั้งกายวาจากิริยามารยาทอาชีพ เพื่อธรรมนูญนำชีวิต เพื่อชีวิตจะไม่ได้สเปะสปะไปตามสิ่งแวดล้อม ชีวิตนี้ถึงจะมีหลักการอุดมการณ์อุดมธรรมเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญา ประชาธิปไตยก็ต้องปรับเข้าหาธรรมนูญ อย่าให้มีอัธยาศัยไม่ทำตามความรู้สึก สังคมนิยม ที่นิยมชมชอบที่ยังเป็นสัญชาตญาณแห่งความเป็นตัวตนก็ต้องปรับเข้าหาธรรมนูญ ให้ทุกคนพากันรู้พากันเข้าใจ ทุกชีวิตต้องเอาธรรมนูญนำชีวิตพากันมีปิติมีความสุขมีเอกคตาในการดำเนินชีวิต ปัจจุบันเป็นวาระสำคัญ ให้ถือว่าปัจจุบันเป็นวาระสำคัญ เพราะอดีตก็มารวมที่ปัจจุบันนี่แหละ อนาคตมันก็เริ่มต้นที่ปัจจุบัน ปัจจุบันถึงต้องเอาธรรมนูญนำชีวิต ทุกคนเนี่ยไม่ต้องอาศัยใครนะ อาศัยความรู้ความเข้าใจ อาศัยการประพฤติปฏิบัติ ความสงบกับปัญญานี้เป็นคู่กันไปเลยเนี่ย เหมือนกับกลางวันคู่กับกลางคืน ศีลสมาธิปัญญาควบคู่กันไปเนี่ย เป็นผู้ฉลาดเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติ ไปพร้อมๆกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพื่อให้ศีลสมาธิปัญญาทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อหยุดสัญชาตญาณที่เป็นความเคยชิน ไม่เอาความฉลาดกับการประพฤติปฏิบัติ ไปพร้อมกันเนี่ย ไม่งั้นมันจะหยุดสัญชาตญาณไม่ได้เราจึงต้องมีสัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นใจของเราต้องเข้มแข็งมีความตั้งใจมั่น ปัจจุบันมีการเรียนการศึกษามีปัญญา แต่ขาดอุดมการณ์อุดมธรรม ปัญญากับการปฏิบัติไม่ได้ไปพร้อมๆกัน เพราะมีแต่ปัญญาแต่ไม่มีการประพฤติปฏิบัติ เด็กรุ่นใหม่สมัยใหม่จะมีแต่ความรู้ แต่ไม่มีการประพฤติปฏิบัติ พากันไปตามความหลงไปตามสิ่งแวดล้อม ไม่มีความสงบมีแต่ความฟุ้งซ่าน พระโอวาทปาติโมกข์ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ใจความสำคัญก็คือการไม่ทำบาปทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ทั้งทางกายวาจากิริยามารยาทอาชีพพร้อมทั้งจิตใจ เพื่อความสมบูรณ์ด้วยการตั้งใจตั้งเจตนา ทำสิ่งที่เป็นความดีนะประกอบด้วยปัญญา แล้วชำระ จิตของตนให้ผ่องใส ด้วยมีความสุขในการปฏิบัติ เพื่อให้เอาปัญญากับการปฏิบัติไปพร้อมๆกันนะ วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ทั้งหลายก็ต้องพากันรู้เข้าใจเนี่ย เรามีปัญญาเราก็ต้องมีการประพฤติปฏิบัติ เพราะจะแยกกันไม่ได้ ถ้าแยกกันแล้วการพัฒนาระหว่างวัตถุกับจิตใจมันจะไม่ไปพร้อมกันเนี่ย ถึงมีคำว่ามีบุญแล้วก็มีกุศล คือมีความดีแล้วก็ต้องมีความฉลาด ต้องมีความสงบที่เป็นสมถะ มีปัญญาวิปัสสนา อยู่ในเซตเดียวกันเนี่ย นัตถิสันติปรังสุขังเนี่ย สันติคือความสงบเนี่ย สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบเป็นไม่มี สันติคือความสงบคือความพอเพียงเพียงพอเป็นความพอดีเพื่อหยุดสัญชาตญาณ เป็นสมาธิเป็นความรู้ความเข้าใจเข้าสู่ภาคประพฤติปฏิบัติ ความสงบกับปัญญา ถ้าเรามีความสงบก็ต้องมีปัญญา สองอย่างนี้ต้องทำงานพร้อมๆกัน เพราะสมาธิความสงบนั้นเป็นความเย็นเป็นการพักผ่อน เป็นเพียงหินทับหญ้า เราจะมองเห็นพวกที่บำเพ็ญสมาธิภาวนากัน มีความสงบ แล้วก็ไปติดในความสงบ ที่เรานั่งสมาธิเนี่ยเราไปติดในความสงบเพราะปัญญาเราไม่เพียงพอ ปัญญาของเราไม่ควบคู่กันไป เราก็เลยพากัน นั่งสับประงกงกง่วงเนี่ย มีปัญญา แต่เราไม่มีความสงบมันก็ฟุ้งซ่านเนี่ย ความสงบกับปัญญา ถึงต้องไปพร้อมกันเนี่ย ความขยันก็ต้องมีความสงบ ความสงบก็ต้องมีความขยันเนี่ย พระเราต้องเป็นทั้งคนเก่งเป็นทั้งคนดีไปพร้อมๆกัน คำว่าพระนี่แหละหมายถึงพระอริยเจ้าไม่ได้หมายถึงพระแต่งตั้ง พระอริยเจ้านับตั้งแต่พระโสดาบันไปถึงพระอรหันต์ มันต้องเป็นคนเก่งคนฉลาดและคนดีในปัจจุบัน ทุกคนถึงจะเป็นพระได้ ถ้าไม่เก่งไม่ฉลาด ไม่เป็นคนดีอยู่ในเซตเดียวกันมันก็เป็นพระไม่ได้ เอานิติบุคคลตัวตนเป็นที่ตั้งเอาความรู้สึกเป็นที่ตั้งก็เป็นพระไม่ได้ เอาสัญชาตญาณเป็นที่ตั้งก็เป็นพระไม่ได้ เราต้องรู้เข้าใจในความเป็นพระเนี่ย เป็นพระเนี่ยเป็นทั้งคนเก่งเป็นทั้งคนฉลาดเป็นทั้งคนดีอยู่ในเซตเดียวกันเลย ด้วยความรู้ความเข้าใจ ว่องไวคล่องแคล่ว ไม่มีเซ่อเซ่อเบลอเบลอ ไม่มีอุบัติเหตุทางกายวาจากิริยามารยาททั้งใจเนี่ย ไม่เซ่อไม่เบลอ ความสงบกับปัญญาที่เป็นสมถะเป็นวิปัสสนาเนี่ย มันจะไม่เซ่อไม่เบลอ การประพฤติการปฏิบัติจะเป็นธรรมเป็นปัจจุบันธรรม เป็นธรรมนูญที่ปกครองตนเองเนี่ย ถ้าไปปกครองคนอื่นเรียกว่ารัฐธรรมนูญ เข้าสู่รูปแบบ คือหลักการทางวิทยาศาสตร์สมบูรณ์แบบทั้งกายวาจากิริยามารยาทอาชีพ เข้าถึงธรรมเข้าถึงปัจจุบันธรรม เอาเรื่องจิตเรื่องใจไปพร้อมๆกัน เป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วเข้าสู่ภาคประพฤติปฏิบัติ เข้าถึงเหตุเข้าถึงปัจจัยด้วยความรู้ความเข้าใจ เป็นผู้ฉลาดมากๆเป็นผู้มีปัญญามากๆเป็นผู้มีความดีมากๆเข้าถึงความพอเพียงเพียงพอ ความสุขใจสบายใจที่เราก้าวไปด้วยความรู้ความเข้าใจด้วยการประพฤติปฏิบัติ ความดีนั้นที่ประกอบด้วยปัญญามันจะหล่อเลี้ยงเนี่ย มันจะเป็นบารมีเป็นปัญญา ชีวิตของเราจะไม่มีความสับสนวุ่นวาย เราทั้งหลายเป็นมนุษย์เป็นผู้ที่ประเสริฐ อายุขัยของมนุษย์อยู่ได้ศตวรรษหนึ่งเนี่ย ก็คือ100 ปี ในสมัยปัจจุบัน ถ้าเราพัฒนาวิทยาศาสตร์และใจให้มีปิติสุขเอกคตา ก้าวไปทั้งความสงบและปัญญาก็อยู่ได้มากกว่า1ศตวรรษคือมากกว่า100 ปีเนี่ย ให้เราเข้าใจเพราะเรายังมีลมปราณมีลมหายใจได้รับทรัพยากรที่ประเสริฐ ต้องพากันรู้พากันเข้าใจ ผ่านไปด้วยความรู้ความเข้าใจ รู้ธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะ12เนี่ย เพื่อจะได้ผ่านไปด้วยความรู้ความเข้าใจในการประพฤติปฏิบัติ เรามีปิติสุขเอกคตาในการประพฤติปฏิบัติทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์ให้เต็มที่นะเต็มที่เต็มที่เพราะอันนี้ เป็นความดีที่ประกอบด้วยปัญญา เป็นปัญญาที่ประกอบด้วยความดีเป็นความพอดีเป็นความพอเพียงเพียงพอ วันหนึ่งคืนหนึ่งเราพากันนอนพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ย ถ้าเราอยู่ในเมืองหลวงก็นอนพักผ่อนวันละ 6-8 ชั่วโมงเนี่ย เพราะว่าค่า PM มันสูงอากาศไม่ดี ที่นั่นไปรวมกันเยอะเนี่ย ศูนย์รวมใหญ่อยู่ที่กรุงเทพมหานครอยู่ที่ปริมณฑลก็ต้องนอนพักผ่อน 6-8 ชั่วโมง ถึงจะพัฒนาเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ติดแอร์ติดเครื่องฟอกอากาศ ติดเครื่องเติมออกซิเจน แต่เราก็ต้องพากันเข้าใจต้องพักผ่อน 6-8 ชั่วโมง ผู้อยู่ต่างจังหวัดในตัวจังหวัดผู้คนก็แออัดเหมือนกันก็ต้องพักผ่อน 6-8 ชั่วโมง ถ้าอยู่ในที่ที่ไม่แออัด ห่างไกลความเจริญนอน 5-6 ชั่วโมงก็เพียงพอ เพราะการนอนการพักผ่อนเนี่ยก็คือการปฏิบัติธรรม เราทั้งหลายจึงต้องปรับเข้าหาความถูกต้อง การที่เรานอนไม่พอพักผ่อนไม่พอคือบุคคลที่ ไม่ได้ปฏิบัติธรรมไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ถูกต้อง เป็นบุคคลที่ไปตามสิ่งแวดล้อมไม่มีศีลสมาธิปัญญา ไม่ว่าจะอยู่ในเมืองหลวงในเขตปริมณฑลในตัวจังหวัดก็ต้องพากันปฏิบัติธรรม พักผ่อนนอนให้เพียงพอเนี่ย ทางวิทยาศาสตร์กับปัญญาถึงต้องไปพร้อมๆกันเนี่ย การที่เรารู้เข้าใจเข้าสู่ภาคประพฤติปฏิบัติมันเป็นการยกเลิกตัวเรา แล้วก็มายกเลิกคนอื่น เพราะว่าเอาธรรมนำชีวิต ให้รู้เข้าใจเรื่องการปล่อยวางเนี่ย ถ้าไม่รู้ไม่เข้าใจเราก็จะไม่รู้จักการปล่อยวาง การปล่อยวางคือไม่ทำอะไรตามใจตามอัธยาศัย ไม่ทำอะไรตามสิ่งแวดล้อม เพื่อพัฒนาใจพัฒนาวิทยาศาสตร์ไปพร้อมๆกันคือการปล่อยวาง มีปิติสุขเอกคตาในการประพฤติปฏิบัติเพื่อให้ตรงต่อธรรมนูญ รัฐธรรมนูญนี่คือการปล่อยวางเนี่ยเป็นการปล่อยวางด้วยศีลสมาธิปัญญา เป็นความสะอาดสว่างสงบ ทั้งกายวาจากิริยามารยาทอาชีพ และจิตใจเนี่ย จึงจะเป็นการปล่อยวางอย่างถูกต้อง จะได้เป็นมนุษย์ที่ถูกต้องเป็นข้าราชการนักการเมืองเป็นนักบวชที่ถูกต้อง ให้รู้เข้าใจเรื่องการปล่อยวางเนี่ย การปล่อยวางมันคนละอย่างนะกับการปล่อยปละละเลยนะ การปล่อยวางก็หมายถึงปล่อยวางความเป็น ตัวเป็นตนเนี่ย เอาธรรมนำชีวิตธรรมนูญนำชีวิตมีปิติสุขเอกคตาในการประพฤติปฏิบัติเพื่อหยุดความไม่ถูกต้อง ไม่เอาความหลงนำชีวิตไม่แบกของหนักพาไป เพื่อหยุดสัญชาตญาณ เราทั้งหลายต้องรู้เข้าใจเรื่องการปล่อยวาง เราอย่าไปปล่อยวางความดีอย่าไปปล่อยวางบารมี อย่าไปปล่อยวางปัญญาอย่างนั้นไม่ถูกต้องเขาเรียกว่าไม่รู้จักการประพฤติปฏิบัติเป็นบุคคลที่ปล่อยปละละเลยเนี่ย เราทั้งหลายต้องรู้เข้าใจเรื่องการปล่อยวางเนี่ยถ้าไม่รู้ไม่เข้าใจ ด้วยความไม่รู้ไม่เข้าใจเราทั้งหลายก็จะพากันบริโภคความหลง ความหลงที่มันเป็นสัญชาตญาณแห่งความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเนี่ย เราต้องปล่อยด้วยความรู้ความเข้าใจด้วยพระธรรมด้วยพระวินัยด้วยข้อวัดข้อปฏิบัติ ด้วยกิจวัตร สมมุติสัจจะทั้งหลายในโลกมีหลายล้านสมมุติ ชี้ให้เห็นแง่มุม ผิดถูกดีชั่ว ไม่ดีไม่ชั่วไม่ผิดไม่ถูกเนี่ย จึงให้เข้าใจเรื่องการปล่อยวางเนี่ย เรามองเห็นเนี่ยทำไมโลกนี้ คนยากจน ก็เพราะปล่อยวางไม่ถูกต้องเนี่ย ปล่อยปละละเลย ปล่อยความดีปล่อยบารมีเอาความหลงนำชีวิตมันปล่อยวางไม่ถูกต้อง ถ้าเราปล่อยวางไม่ถูกต้องเนี่ย มนุษย์ก็จะเข้าถึงความดีเข้าถึงบารมี ที่เป็นความดีเป็นปัญญาไม่ได้นะ เราคิดดูดีๆเนี่ย พวกสัตว์ทั้งหลายไม่ได้พัฒนาวิทยาศาสตร์ ใช้ชีวิตไปตามสัญชาตญาณ ก็อยู่ในระนาบแห่งสัญชาตญาณนะ เพราะไม่มีปัญญา ไม่ได้ทำความดีที่ประกอบด้วยปัญญา มนุษย์เรากำลังพัฒนาวิทยาศาสตร์ มีรถมีเครื่องบินมีคอมพิวเตอร์มีสิ่งอำนวยความสะดวกความสบายมากมาย ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีและ perfect มาก มนุษย์เราทำอย่างนี้ดีแล้วถูกต้องแล้ว แต่ต้องพัฒนาเรื่องจิตใจไปพร้อมๆกัน เพื่อจะเข้าถึงความพอเพียงเพียงพอเข้าถึงความพอดี เราทั้งหลายมาเน้นที่ตัวเองให้เต็มที่มีปิติสุขเอกคตาให้เต็มที่ด้วยความรู้คู่กับการประพฤติปฏิบัติทำหน้าที่ของตัวเราให้สมบูรณ์เนี่ย การปฏิบัติให้รู้เข้าใจเนี่ย การประพฤติปฏิบัติเนี่ยไม่มีต่อหน้าและลับหลัง ถ้ามีต่อหน้าและลับหลังแล้วมันยัง มีความหลอกลวงอยู่ มันยังเป็นการจัดฉากอยู่ การประพฤติปฏิบัติพวกเราต้องเข้าใจเนี่ย ถ้าเราปฏิบัติต่อหน้าอย่างหนึ่งลับหลังอย่างหนึ่งมันยังไม่ใช่บริสุทธิ์ที่คุณ เพราะมันยังมีต่อหน้าและลับหลัง มันเป็นการหลอกลวงคนอื่นเขา มันเป็นการปกปิดซ่อนเร้น มันเป็นความมารยาสาไถ หลีกเลี่ยงแก้ตัวเนี่ย การประพฤติปฏิบัติมันถึงไม่มีต่อหน้าและลับหลัง เราปกปิดคนอื่นได้ แต่ปกปิดตัวเองไม่ได้เนี่ย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงได้บอกถึงได้สอนเนี่ย ถ้าหากเธอกลัวต่อความทุกข์เนี่ย ก็จะได้ทำกรรมทั้ง ในที่ลับและในที่แจ้งเนี่ย คืออย่าได้ทำความไม่ดีทั้งต่อหน้าและลับหลัง อย่าเอาตัวตนนำชีวิตต้องเอาธรรมนูญนำชีวิตมันถึงจะไม่มีต่อหน้าและลับหลัง ความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยไม่มีต่อหน้าและลับหลัง ถึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แม้แต่การประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยพระพุทธองค์ก็ยังตรัสสอนเนี่ย ธัมมัญจเรสุจริตังเนี่ย พึงประพฤติธรรมนั้นให้สุจริตณตังทุจริตังจเร ไม่พึงประพฤติให้ทุจริต นั่นก็มีความหมายก็คือให้ซื่อสัตย์สุจริตไม่มีต่อหน้าและลับหลังนั่นเองเนี่ย การที่มนุษย์มีเสื้อผ้าอาภรณ์ปกปิดอวัยวะร่างกายในส่วนต่างๆตัดผม ทำผมล้างหน้าแปรงฟัน อะไรสารพัดอย่างเนี่ยเพื่อการเสียสละเพื่อไม่ปล่อยปละละเลย ให้เรารู้เข้าใจเพื่ออยู่สัญชาตญาณเพื่อเข้าสู่ความวิเวก ทางกายวาจากิริยามารยาทเนี่ย มันเป็นหลักการเป็นอุดมการณ์อุดมธรรม ความไม่รู้ไม่เข้าใจอย่างนักบวชพวกชีเปลือยเนี่ย มันเป็นความไม่รู้ไม่เข้าใจก็บอกว่าเป็นการปล่อยวางเนี่ย ไม่ต้องมีอะไรเนี่ย ไม่ต้องมีเสื้อผ้าอาภรณ์เนี่ย นุ่งลมห่มฟ้าเนี่ย การปล่อยวางมันต้องพัฒนาทั้งวัตถุและจิตใจไปพร้อมๆกันเพื่อเป็นหลักการอุดมการณ์อุดมธรรม ที่เป็นอริยมรรค ทั้งกายวาจากิริยามารยาทอาชีพ ที่เป็นธรรมนูญเพื่อปกครองตนและบุคคลอื่น มนุษย์เราเป็นผู้ที่ประเสริฐจึงต้องรู้จักการปล่อยวาง ถ้าเราไม่รู้จักการปล่อยมันจะเป็นการปล่อยปละละเลยหน้าที่การงาน ไม่มีความสุขในการทำหน้าที่ไม่มีความสุขในการเรียนหนังสือ ในการทำงานในการรับราชการในการเป็นนักการเมือง หรือในการเป็นพ่อค้าพ่อขายทำเกษตรกรรมอุตสาหกรรมเนี่ย เราต้องทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง อย่าพากันปล่อยปละละเลยเนี่ย ถ้าเรามีความเห็นไม่ถูกต้องเข้าใจไม่ถูกต้องในการปล่อยวาง เราจะเสียหายเนี่ยส่วนรวมจะเสียหาย เราทั้งหลายจึงต้องพากันมาปล่อยวางด้วยความรู้ความเข้าใจ ปรับตัวเข้าหาธรรมนูญเข้าหาเวลาเข้าหาข้อวัดกิจวัตร มีปิติสุขเอกัคคตาในการประพฤติปฏิบัติ เพื่อเราจะได้ปล่อยวาง เพื่อจะได้หยุดสัญชาตญาณที่มันเป็นนิติบุคคลตัวตน จะได้เอาธรรมเอาธรรมนูญนำชีวิตด้วยความรู้ความเข้าใจ เราจะเดินทางไกลก็ต้องอาศัยปรีแข้ง มันถึงจะไปได้ด้วยความรู้ความเข้าใจ คนสมัยใหม่พัฒนาวิทยาศาสตร์ก็ต้องอาศัยเครื่องบินอาศัยรถยนต์ ทางบกทางอากาศทางน้ำทางทะเล มหาสมุทรก็อาศัยเรือยนต์ขนาดใหญ่ เดินทางเพื่อความปลอดภัย เมื่อเราไม่รู้ไม่เข้าใจแล้วก็ปล่อยวางไม่ถูกต้องเนี่ยมันใช้ไม่ได้ เราก็เลยพากันติดพากันหลง ต้องพากันเข้าสู่ภาคบำบัดแล้วนะไม่ใช่ภาคปฏิบัติ ต้องเข้าสู่ภาคบำบัด พระธรรมพระวินัยเป็นภาคบำบัด ปฏิบัติติดต่อต่อเนื่องให้ได้3 อาทิตย์ขึ้นไป จึงจะเป็นปฏิปทาไม่ไปตามสิ่งแวดล้อมไม่ไปตามผัสสะ มีความตั้งใจตั้งเจตนา ศีลก็จะไม่ขาด ไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย เป็นไทย ก้าวไปด้วยความตั้งใจตั้งเจตนาไม่มีต่อหน้าและลับหลัง การทำอย่างนี้แหละจะเป็นการอบรมบ่มอินทรีย์จะเป็นความดีที่ประกอบด้วยปัญญาเนี่ย21 วัน3 อาทิตย์ขึ้นไปเนี่ย กายวาจากิริยามารยาทจิตใจเรามันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีที่ประกอบด้วยปัญญา เป็นธรรมเป็นปัจจุบันธรรม อาศัยกาลเวลาที่อบรมบ่มอินทรีย์ที่ปัจจุบันธรรมนี่แหละ มันจะเป็นความเคยชินที่เป็นกุศล ที่เป็นเหมือนชิปที่ฝังอยู่ใน memory คือสัญญาขันธ์ ให้เราเข้าใจเข้าสู่ภาคบำบัด สำหรับภาคปฏิบัตินั้น ก็ให้เป็นสำหรับ พระอริยเจ้าพระอรหันต์ก็แล้วกันเนี่ย ผู้ที่ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์พระอริยเจ้าก็ต้องเข้าสู่ภาคบำบัด ถือหลักการอุดมการณ์อุดมธรรม เอาธรรมนำชีวิตธรรมนูญนำชีวิต วัดก็คือข้อประพฤติข้อปฏิบัติของเรา ที่เป็นหลักการเป็นอุดมการณ์อุดมธรรม วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เป็นข้อวัดกิจวัตร ส่วนมนุษย์ ทั้งหลายต้องพัฒนาวิทยาศาสตร์และ วัตถุและจิตใจไปพร้อมๆกันเนี่ย เป็นการทำงานกับการปฏิบัติธรรมไปพร้อมๆกัน นี้เป็นหลักการ ปฏิบัติทั้งธรรมแล้วก็ทั้งทำงานให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพื่อจะได้ก้าวไปด้วยความรู้ความเข้าใจเนี่ย เป็นกุศลเป็นความดีที่จะฝังอยู่ในธาตุในขันธ์ในอายตนะ ให้เรารู้เข้าใจจะไม่ได้ลังเลสงสัยในการประพฤติปฏิบัติ สำหรับวันเสาร์วันอาทิตย์ ตามหลักการอุดมการอุดมธรรมเขาให้หยุดงานภายนอก พากันไปปฏิบัติธรรมกันยกเลิกงานภายนอกออกหมด มาเน้นเรื่องจิตเรื่องใจอย่างเดียว ไปถือศีลปฏิบัติธรรม ผู้ที่ถือศาสนาพุทธก็ไปวัดผู้ที่ถือศาสนาคริสต์ก็ไปโบสถ์ ผู้ถือศาสนาอิสลามก็ไปที่มัสยิด ผู้ที่ถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็ไปที่ วิหารเทวสถานเทวาลัย ให้รู้การ รู้อุดมการณ์รู้อุดมธรรมเนี่ย เพราะว่าหลักการนี้มีมานานหลายร้อยหลายพันปีแล้ว ครั้งโบราณเขาก็เอาวัน7ค่ำ8ค่ำ14ค่ำ15ค่ำ ที่เป็นวันพระน้อยวันพระใหญ่เนี่ย ยกเลิกการทำอะไรตามใจตามอัธยาศัย ไม่ทำอะไรตามสิ่งภายนอกเนี่ย มีแต่ความสงบมีแต่ปัญญา มีแต่ปัญญามีแต่ความสงบ ความเป็นพระของหมู่มวลมนุษย์ก็จะเป็นได้อย่างนี้ ให้รู้เข้าใจเนี่ย ทุกคนนั้นพากันเป็นพระได้ ด้วยความรู้เข้าใจในการปฏิบัติ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ท่านถึงให้เราเข้าใจเรื่องความเป็นพระ พระที่เขาแต่งตั้งโกนหัวห่มผ้าเหลือง อย่างในศาสนาพุทธอันนี้ก็เป็นการแต่งตั้ง แต่พระที่แท้จริงคือรู้เข้าใจเข้าสู่ภาคประพฤติปฏิบัติ รู้เข้าใจในเหตุในปัจจัยในความจริง มีหลักการอุดมการอุดมธรรมไม่ไปตามสิ่งแวดล้อม ไม่ทำอะไรตามสิ่งแวดล้อม มีความสงบมีปัญญา ด้วยความรู้ความเข้าใจ เหมือนไปเรียนหนังสืออ่านออกเขียนได้ ก็สามารถอ่านออกเขียนได้อยู่ทุกคนทุกแห่ง การเรียนหนังสือก็ต้องรู้เข้าใจนะสำคัญอยู่ที่การรู้การเข้าใจ การศึกษาค้นคว้าวิจัยทางวิทยาศาสตร์ก็อยู่ที่ความรู้ความเข้าใจ การฟังการบรรยายมันก็สำคัญอยู่ที่ความรู้ความเข้าใจ เราทั้งหลายต้องเข้าสู่หลักการเนี่ย คือไม่ทำบาปทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ทำแต่ความดีที่ประกอบด้วยปัญญา จิตใจจึงจะเป็นบริสุทธิ์ที่คุณ ทั้งกายวาจากิริยามารยาทอาชีพทุกคนก็จะเป็นพระได้ เราอย่าไปหาแต่พระภายนอกเนี่ย พระต้องอยู่กับเราที่รู้เข้าใจเข้าสู่ภาคประพฤติปฏิบัติ พระอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่ที่กายวาจากิริยามารยาทอยู่ที่ใจของเราเองเนี่ย ที่เป็นมรรคเป็นอริยมรรคเป็นข้อวัดกิจวัตร คำว่าวัดเนี่ย ก็หมายถึงวัดความยาวความสั้น วัด ความเบาความหนัก นี่คือข้อวัดข้อปฏิบัติ เราต้องมีเครื่องวัดมีข้อวัดข้อปฏิบัติเน้น ความเป็นพระมาที่ตัวเรานี่แหละ อย่าไปหาพระภายนอก พระภายนอกที่ได้รับการแต่งตั้งถ้าไม่เข้าสู่ภาคประพฤติปฏิบัติ ทั้งกายวาจากิริยามารยาทและอาชีพแห่งความเป็นพระ พระคือพระธรรมพระวินัยยกเลิกตัวตนบุคคลนั้นถึงจะเป็นพระได้ มิเช่นนั้นก็ไม่ใช่พระนะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านถึงได้บอกสอนเราเนี่ย ต้องเข้าถึงพระธรรมพระวินัยอย่าไปทำอะไรตามใจตามอัธยาศัย อย่าไปปล่อยปละละเลยนะ เพราะกาลเวลาผ่านไปแล้วมันเอากลับคืนมาไม่ได้ เมื่อมันผ่านไปแล้วมันเกษียณไปแล้วมันสิ้นไปแล้วมันเอากลับคืนมาไม่ได้นะ จึงต้องพากันมีปิติสุขเอกัคคตาในการประพฤติปฏิบัติในปัจจุบัน เราไม่ต้องอาศัยใครนะ อาศัยความรู้ความเข้าใจเข้าสู่ภาคปฏิบัติ ถ้าเราเอาความไม่ถูกต้องนำชีวิต มันก็คือความไม่ถูกต้อง มันก็คือความทุจริตไม่ใช่สุจริต การประพฤติปฏิบัติจึงไม่มีต่อหน้าและก็ลับหลัง ด้วยความตั้งใจตั้งเจตนา นี่คือสุจริตถ้าเอาตัวตนเป็นที่ตั้งเอาความไม่ถูกต้องนำชีวิต ชีวิตมันก็ต้องพังทลายเหมือนตึกสตง.ที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร ด้วยความไม่รู้ไม่เข้าใจเอาทุจริตโกงกินคอร์รัปชันนำชีวิตมันเลยพังทลาย แผ่นดินไหวอยู่ที่มันดาเลย์ประเทศพม่าห่างไกลกันร่วมพันกิโลเมตร ทั้งที่ตึกใหญ่ๆสูงกว่าตั้งหลายสิบตึกแต่มาตรฐานเขาสูงกว่าพอที่จะรับแผ่นดินไหวได้ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย มีอยู่แต่ว่ามันน้อย ไม่ได้มากเหมือนตึกสตง.ให้เรารู้ว่าทุจริตนะคือตัวตนเนี่ย ใครเอาตัวตนนำชีวิตคือบุคคลที่ทุจริต ปัญหาต่างๆมันอยู่ที่ทุจริต การที่จะบริหารตนเองและบุคคลอื่นต้องมายกเลิกทุจริต จึงจะเป็นนักบริหารที่แท้จริงเนี่ย ตำแหน่งที่เขาแต่งตั้งให้เป็นลายลักษณ์อักษรเป็นตำแหน่งให้เรามาเสียสละ มารับผิดชอบโฟกัสในการประพฤติปฏิบัติ ไม่ใช่ตำแหน่งที่ให้มาทุจริต ให้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ทรงเกียรติมีศักดิ์มีศรี เอาตัวตนเป็นที่ตั้งมันจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีได้อย่างไร ถึงจะพากันใส่สูทผูกเนคไทก็เป็นผู้ทรงเกียรติไม่ได้นะ เป็นแต่ผู้ทรงความหลงความโง่งมงายนะ ให้เรารู้เข้าใจ ถ้าไม่รู้ไม่เข้าใจเราก็จะเข้าถึงความบริสุทธิ์ที่คุณเข้าถึงธรรมนูญไม่ได้นะ มันจะอยู่ในระนาบของอบายภูมิสี่นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน อันเป็นภพภูมิเบื้องต่ำสุดของวัฏฏะสงสาร31ภพภูมิเนี่ย ถึงมีศัพท์ว่าคนเนี่ย คนก็หมายถึงมันวกวนอยู่ที่เก่า ไม่มีศีลสมาธิปัญญาสัมผัสกับอะไรก็ไปกับสิ่งนั้นๆให้เรารู้เข้าใจเข้าสู่ภาคปฏิบัติจะได้ว่างจากสิ่งที่มีอยู่ จิตใจที่มันวกวนอยู่เนี่ยกับอวิชชาความหลงเนี่ยมันเป็นได้แต่เพียงคนเป็นได้แต่เพียงความหลงเนี่ย หัวใจมันจะอยู่ในระนาบแห่งความหลงหรือว่าบ่อนคาสิโนเนี่ย หัวใจบ่อนทำลายความถูกต้อง หัวใจบ่อนแห่งความหลง ถ้าเราไม่รู้ไม่เข้าใจก็พากันคิดว่า ความสุขมันต้องได้มาจากสิ่งที่อำนวยความสะดวกความสบาย ด้วยการพัฒนาวิทยาศาสตร์และวัตถุ อันนี้มันก็จริงนะ แต่ความสุขมันต้องอยู่ที่พัฒนาวัตถุวิทยาศาสตร์แล้วก็ มีปัญญาสัมมาทิฏฐิ พัฒนาจิตใจไปพร้อมๆกันนะ ด้วยความรู้ความเข้าใจจึงจะเป็นการพัฒนาที่ครบวงจรนะ เราอย่าไปคิดว่าประเทศสิงคโปร์ แล้วก็เกาะมาเก๊าเขาเล็กนิดเดียวเท่าๆกับอำเภอหนึ่งของเราก็ไม่ได้ แต่เขาร่ำรวยมหาศาลเพราะเขาตั้งบ่อนคาสิโน เมื่อเรามีปัญญาต้องมีความรอบคอบเนี่ย การที่เราเอาหลักการอุดมการณ์มันดีมันถูกต้องแต่ก็ต้องมีอุดมธรรมเนี่ย ยกเลิกอุดมแห่งความหลงออกไป เข้าถึงความพอเพียงเพียงพอเข้าถึงความพอดีเนี่ย เราอยากได้มากมันก็ไม่มากอยากได้น้อยมันก็ไม่น้อย ต้องรู้จักความพอดีเข้าสู่ความสมดุลทั้งรายรับรายจ่าย เหมือนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเข้าถึงความเต็มความบริบูรณ์ความพอดีความพอเพียง การประสูติการตรัสรู้ การปรงพระชนมายุสังขารการแสดงพระธรรมเทศนาครั้งแรก การเสด็จดับขันธปรินิพพานเนี่ย ล้วนแต่เป็นวันพระจันทร์เต็มดวงวันเพ็ญ15 ค่ำให้เรารู้เข้าใจ จะได้เข้าสู่ความเต็มแห่งความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เนี่ย รู้หลักการอุดมการณ์แล้วก็อุดมธรรม เราอยู่ที่ไหนก็พากันปฏิบัติได้ เพราะเรายังมีธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะ12เราอย่าไปคิดด้วยอวิชชาด้วยความหลงเนี่ย ไม่เช่นนั้นเนี่ยเอาแต่หลักการอุดมการณ์เอาแต่วิทยาศาสตร์ถึงจะรวยมันก็รวยแต่ความหลงรวยความโง่งมงายรวยไสยศาสตร์ ไม่ใช่ความดีไม่ใช่บารมีไม่ใช่ปัญญาบริสุทธิ์ที่คุณเนี่ยอย่าไปคิดว่าทำไมเราโง่ตั้งหลายปีเนี่ย สิงคโปร์มาเก๊าเขารวยเพราะเขาตั้งบ่อนคาสิโน ประเทศเขาเล็กนิดเดียวเขาทำเกษตรกรรมอุตสาหกรรมไม่ได้ เขาก็มองว่าคนในโลกมีคนละโมบโลภมาก คนไม่ฉลาดเอาความหลงนำชีวิตมันมีมากเนี่ย ถ้าตั้งบ่อนคาสิโนก็จะสามารถสูบเงินจากพวกนี้ได้ รวยทางวัตถุได้ ถึงพากันตั้งบ่อนคาสิโนจะเรียกว่าบ่อนแห่งความหลงก็ได้มันคืออันเดียวกันเนี่ย ประเทศไทยเราแผ่นดินกว้างใหญ่ไพศาลเป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองเนี่ยอย่าไปยินดีในการเอาความหลงนำชีวิตอย่าไปยินดีในการเอาบ่อนคาสิโนนำชีวิต พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระศาสดาของทุกศาสนาท่านอุบัติเกิดมาเพื่อมายกเลิกบ่อนคาสิโนมายกเลิกอบายมุขทางสู่อบายภูมิเนี่ย จึงให้รู้ให้เข้าใจ ทุกอย่างจึงจะไม่มีปัญหา หลวงพ่อชาสุภัทโทท่านสอนว่า เรื่องของศาสนาเนี่ยก็คือ เรื่องให้ปล่อยวางตัวออกจากกรงนั่นเองเนี่ย ที่เรามาปฏิบัตินี่ก็เพื่อแก้ปัญหา หัวใจพระพุทธศาสนาสอนว่าไม่ให้ทำความผิด แล้วก็ทำจิตให้เป็นกุศล แล้วก็จะเกิดปัญญา แต่ทุกวันนี้เนี่ยทำบุญกันมาก แต่การละบาปนั้น ไม่ค่อยมีใครทำความจริงมันต้องละบาปก่อนจึงจะบำเพ็ญบุญเนี่ย ถ้าบาปไม่ละ จะเอาบุญไปไว้ที่ไหน ไม่มีที่จะอยู่หรอกบุญเนี่ย ทุกวันนี้พวกเราขาดการภาวนา ขาดการพิจารณา จึงไม่ได้ข้อประพฤติปฏิบัติ เมื่อไม่ได้ปฏิบัติมันจึงแก้ปัญหาไม่ได้ที่พระพุทธศาสนาจะมีอำนาจช่วยได้ นั่นก็คือเพราะเราเอาธรรมะนั้นมาประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้อง ผู้ใดมีสติอยู่ตลอดเวลาทุกเวลา ผู้นั้นก็ได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเมื่อตามองเห็นรูปก็เป็นธรรมะ หูได้ฟังเสียงก็เป็นธรรมะ จมูกได้กลิ่นก็เป็นธรรมะ ลิ้นได้ลิ้มรสก็เป็นธรรมะ กายได้สัมผัส ใจที่ได้ รับรู้อารมณ์ต่างๆนึกขึ้นได้เมื่อใดก็เป็นธรรมะเมื่อนั้น ฉะนั้นผู้มีสติจึงได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอน มันมีอยู่ทุกเวลาเพราะอะไร เพราะเรามีความรู้อยู่ ในเวลานี้เราจึงเรียนอยู่กลางธรรมะ จะเดินไปข้างหน้าก็ถูกธรรมะจะถอยไปข้างหลังก็ถูกธรรมะ ท่านจึงให้มีสติ ถ้ามีสติแล้ว มันจะเห็นกำลังใจของตนเห็นจิตของตน ความรู้สึกนึกคิดของตัวเองเป็นอย่างไรก็ต้องรู้ รู้ถึงที่แล้วก็รู้แจ้งแทงตลอด เมื่อมันรอบรู้เช่นนี้การประพฤติปฏิบัติมันก็ถูกต้องดีงามเท่านั้นเองนะ ขอตั้งจิตอธิษฐานใจ ขออำนาจแห่งพระรัตนตรัยและบารมีธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อภิบาลปกป้องคุ้มครองรักษาทุกท่าน ให้ปราศจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย อันตรายใดๆอย่าได้มาพ้องผ่าน เจริญยั่งยืนนานในร่มเงาแห่งพระบวรพุทธศาสนามีปัญญาดวงตาเห็นธรรมถึงพร้อมด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติด้วยกันทุกท่านเทอญ